เด็กชั้นป สองทับแปด นะคะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะกับคลิปของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเขียนตามคำบอกกันนะคะ ทั้งหมด สิบห้า คำด้วยกัน เด็กๆก็พอสเอาไว้นะคะ แล้วก็เขียนตามนี้เลยนะคะลูก สิบห้า คำนะคะ เริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จนะคะ ครูก็จะนักเรียนก็กด pause นะคะ แล้วก็เป็น play แล้วก็เริ่มเลยนะคะลูก เขียนตามคำบอกนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่าสุภาพค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ คำว่าสุภาพค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ คำว่ารักใคร่ ข้อที่สองนะคะ คำว่ารักใคร่ต่อไปนะคะ ข้อสามค่ะ คำว่ากรรไกร ข้อที่สาม คำว่ากรรไกร ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันนะคะ นักเรียนพอสไว้ก่อนนะคะ นักเรียนค่อยเขียนต่อนะคะลูก ต่อไปข้อสี่นะคะ คำว่าธรรมชาติ ข้อที่สี่ คำว่าธรรมชาติ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ คำว่าประโยชน์ข้อที่ห้า คำว่าประโยชน์ ข้อที่หก คำว่าซื่อสัตย์ ข้อที่หก คำว่าซื่อสัตย์ ข้อที่เจ็ด คำว่าประเทศ ข้อที่เจ็ด คำว่าประเทศ อย่างเช่นประเทศไทยนะคะ ต่อไปข้อที่แปด คำว่าพระองค์ ข้อที่แปด คำว่าพระองค์ ต่อไปนะคะ ข้อที่เก้า คำว่าความหมาย ข้อที่เก้า คำว่าความหมาย ข้อสิบ คำว่าท้าทาย ข้อที่สิบ คำว่าท้าทาย สิบเอ็ด คำว่าน้ำแข็งใส ข้อสิบเอ็ด คำว่าน้ำแข็งใส นะคะ สอนไปแล้วนะคะ ระหว่างน้ำใสกับน้ำแข็งใสเนี่ยให้เขียนยังไง เป็นการเขียนที่แตกต่างนะคะลูก ต่อไป สิบสอง คำว่ากำไล ข้อสิบสอง คำว่ากำไล อย่างเช่นฉันใส่กำไล ฉันใส่กำไลที่ข้อมือนะคะต่อไปข้อสิบสาม คำว่าสามัคคี ข้อสิบสาม คำว่าสามัคคี ข้อต่อไปนะคะ ข้อสิบสี่ คำว่าพลัง คำว่าพลัง รวมพลังนะคะ การทำงานเนี่ย ต่อไป สิบห้า ช่วยกัน ข้อ สิบห้า นะคะ ช่วยกัน อ่า ทีนี้นักเรียนก็พอสไว้นะคะ แล้วก็ลองดูว่าคำที่เราเขียนถูกต้องไหมทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเฉลยให้นักเรียนเลยนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งเปิดไปดูเฉลยนะคะลูก อ่า เฉลยนะคะ นี่ค่ะ เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะ คำว่าสุภาพเขียนแบบนี้นะคะลูก อ่า ข้อสอง รักใคร่นะคะ ข้อที่สาม กรรไกร ข้อสี่ ธรรมชาติ ข้อที่ห้า ประโยชน์ ข้อที่หก ซื่อสัตย์ ข้อที่เจ็ด ประเทศ ข้อที่แปด พระองค์ ข้อที่เก้า ความหมาย ข้อที่สิบ ท้าทาย สิบเอ็ด น้ำแข็งใส สิบสอง กำไล สิบสาม สามัคคี สิบสี่ พลัง แล้วก็ สิบห้า ช่วยกันนะคะ อ้าว เด็กๆก็ดูตามเลยนะคะ ถ้าคำไหนผิดก็แก้คำละสามครั้งนะคะลูก สวัสดีนะคะ